มาดูสิ มาดู
เป็นอะไร
ทำไมอีกข้างนึง
เป็นอะไรครับ
อีกข้างนึงอีกข้างนึงไง
โอ้มันพังเหรอ ฮะทำไมมันพังเหรอ
อย่าหาดู
โอ้ยพ่อตูยังไม่เปิดยังไม่ตื่นเลย ไปไม่ได้
อย่า เนี่ย
ครับ
นี่จะดู
ตอนเย็นเข้าไป
ไม่ใช่เนื้อเดินนะ
ครับ
เนี่ยกลับมาชิ่งเดิน
ครับซิ่งเลย
ชิ่งอย่างนี้เลยปั่นได้ เสียงดังมากเลย เรียกว่าให้เหยียบปั่นงานอยู่นะ ปั่นข้างกลาง
ปั่นตรงนู้นไป ปั่นไปตรงนู้นแล้วก็เลี้ยวมาเลยป่ะ
โอเค สบายนี่ไง
เห็นไหมไปมาปั่นเป็นเพื่อนแล้วปั่นไปไป ปั่นช้าๆ